หิวนี้อีกนาน หิวนี้จะเมียบ้านแล้ว <laughs> ทนฟังจักหน่อย มาหาหน่อไม้ไฟ <laughs> เออ เด้อ อยากกินข้าวเด้ สิเบียบ้านแล้ว เออ เออ เออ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  โอ้ย ของน้ำ ของน้ำ <laughs> แม่นอยู่ <laughs> ตอนบ่ทันเมียก็เห็นหน่อน้อยๆก็เอา ตอนเมียแล้ว โอ้ย บ่อยากได้หยัง <laughs> ฟังเพลงม่วนๆจากรูซี่นะคะเด้อ <laughs> แรงคักๆแล้วทีนี้ฟังเพลงรูซี่ ไปเปิดให้ไก่ให้กาเบิ่งแหน่เด้อค่ะ ไปเปิดให้ไก่ให้กาฟัง เอาฮอดแล้วติ ตีนภูอันใดหน่วยใด เต ดีจังเลย ฮอดเร็วจังเลย สงสัยร้องเพลงมานำมันเลยฮอดเร็ว <laughs>